สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะหนูซุ่มอยู่
วันนี้อยาก
โอ้ยมาแล้วพ่อ
อยากได้อะไรมาใหม่อยู่หรอกสดสื่อแล้วเด็กจัดมาพิษไทยออกแล้วครับ
สิมาจัดจั่งใดเป็น ปจด
นี่
ค่ะยังวะ
นัดเขาจะโมง
นัดสี่โมงแลง
เออ
โมงตอนนี้
ตีโมงแมงบ่นี่
อ้าวสี่โมงแลงคนเรามันบ่เท่ากันตั่ว
เออ
นัดนัดสี่โมงแรงฮักกะหอดพี่น้อง
สี่โมงแลงพวกหลาตื่นพอดี
เออ ก็ที่แรกก็ว่าแสมันเป็นนางเอกกันแน่นี่เราย้อนว่า
ตอนนี้ นี่สี่โมงแรง
เออ
นาฬิกาข่อยคือว่าสิบแปดนาฬิกาสิบสองนาที
เออ
นาฬิกาอ้ายมันตาย
บ่
นาฬิกาหลามันตรงเป๊ะเลย หลานับเวลาที่หลาตื่นสี่โมงแลง
วันนี้อันจังหน่อยก็เจ็บท้อง มืออื่นมืออื่นบ่มาได้ป่ะนี่
ปวดหัว
เจ็บท้อง ปวดหัว
เออ
เราบอกไปพวกมันน็อกที่มีหมา
นอกกำลังแต่งหนาเขียนคิวในคางเดียว นอนให้จักสีอยู่ เห็นบ่ฮะเห็นบ่ฮะถ่ายรูปมา
อันนั้นเรื่องจริงนี่มันเลย
เรื่องจริงนี่นั่น
เจ็บท้องเนาะ
แป้งร่องพื้นก็ได้ค่าใจนี่
เย็บทองบ่
เออ มันเจ็บ เจ็บปั่น ปั่นมาแต่ขาพู้นแหม บู๊ด ขึ้นมาฮอดนี่ ตายกูตายตายกูตายตายกูตาย พยากาศใส่ไปซอกพอดีทั้งอยากหัวทั้งโอ๊ยตายแล้วพลาดแล้วพลาดแล้วซั้นดอก
เอาเอาวันที่
ไปมือเลยได้บ่
สี่ที่หก
ไปยังหัน
สิไปหาพ่อใหญ่วีระพงษ์
บ่
ป๊
ไปน้ำเนี่ย
จะว่างบ่วันที่หก
าด
ไปน้ำเนี่ย
ไปแล้วเนาะเอารถตู้
หาอี
โอ้
ไป
พ่อ
จิไปเยี่ยมบ้านหลัง
อะ
บ่ไป
เก่า
ไปหาเล่า
ไม่
บ้านหลังแรกบ้านหลังเก่า
เล่าเล่าเลี่ยนเชิญเด้
บ่แม่นฝากเนี่ยฝากตัว
เอา
ถ้าสังเกตเทียบยังนะผมแปม
เช็ดหน้ากล้องเด้มันสิหน้ามัว
เอ้ยสบโอ้ยกล้องงามแล้วบัดนี้เจ้างามแล้วว่าหันเจ้า
เนาะ โอ๊
โอ้ยขอขอตัวหลายๆเด้อผู้จัดการ
ย ปกติผู้ใดมาฮอดนี่มีเรื่องโลด มีเรื่องไปนี่
ว่าท่านมีอยู่เขามีหลายเรื่องไปแห้งแล้วไหม
มีมีมีอยู่
แล้วมีเรื่องอยู่แม่นบ่
นี่
เอ้ย ทุกข่อยยาวแต่เช้าๆพู้นอ้ายเอ้ยทุกข่อย เกิดเรื่องแต่มื้อเช้าพู้น
เกิดเรื่องแล้ว
แม่ยายหนุ่ยมากับแม่ยายหนุ่ยก็มีเรื่องคือกัน
เพิ่นบอกแล้วสำนักงานเพิ่นน่ะตั้งบริษัทบ่พื้นคนจำกัดมหาชน
อืม
อืม
บริษัทเว้าพื้นคนแห่งประเทศไทย
พนักงานมีใครบ้าง
อืม
นุ้ยบูด
โอ้ยที่ถามพนักงานต้องถามว่าหัวหน้าประธานคือไผ
ติ๊ก
เมื่อหน้าประทัด
ประธานน่ะประธานไง
ของกูน่ะมันมีสองบริษัท
เออ
บริษัทหยัง
เบิ่งอยู่เดี๋ยวนี้
ห้าแดกดากกับหยัง
บอบริษัทไทยเรลอนอีกอันหนึง
ไทยเลรอน
ฮะ
ไทยอิหยังก็
ไทยเร่ร่อน
ไทยเลรอน
ไทยเร่ร่อน
ค่ะ
ข่อยบ่มีงานไม่ยางอย่างเดียว
ค่ะ
โอ
บริษัทไทยเร่ร่อน
้
ล่าสุดนะคะพ่อการใช้แล้วสิตั้งบริษัทแล้วนะ
ตั้งสองบริษัท
บ่กล้าไปอยู่ไกลเด้อคันที่ว่า
คะ พ่อโจ
สมมติว่า
ไทยเรียน
พ่อโจอนุญาตบ่นี่
เบาพื้นคนแห่งประเทศไทยนี่
อืม
ไอ้หนุ่ยลูกคืนนี่
เอาแล้ว
เออ
ไอ้หนุ่ยมาซอลูกคืน
เออ
นี่คือบริษัทเบาพื้นคนแห่งประเทศไทย
กฎเกณฑ์คืออิหยัง หลักการที่เราสิเว้าพื้นคนนี่ หันหน้าเข้าอย่างเดียวบ่มีหันหลังให้กัน
หันหลังคือเดือดถือแท่งจึกโหลดลูกไปเยี่ยวเลยก็แม่นโหลด
เอ๊ะ บ่
เบาพื้นแล้ว
แม่บาดเขาบ่กล้าเสียไปเสียเด้อคัน
กลัวแล้วฮอตดีนู่นนี่นั่นพุ่นเด้
นั่นเฉพาะเธอก็เจอว่าหั่นนี่
เออเจอแล้วเนาะ
เฉพาะเธอก็เจอว่าหั่น
ฉันเตรียมใจไว้ระดับหนึ่งแล้วเดะ
โอ้ยตายไปสิ
อาบน้ำอีกอยู่บนในป้อมแปมนี่
อืม
บ่พอแล้ว
เออคือแม่นปวดล้างหอดมือไปอันศิลปินผู้ไทยพุ่นล่ะ
เออ
มื้อละเที่ยอย่าสิไปอาบหลายผิวมันแห้ง
แต่ว่าหูอยู่แล้วมันเกิดเกิดวันจันทร์
อืม
เป็นหยัง
แขวเหลืองว่าซั่น
เออ
คนบอกคนดีใจ
เย้ยเก๊ก
เดี๋ยว
คนดีใจว่าฉันว่าบรรยากาศพวกเราเกิดวันจันทร์ที่
คือทายถูกคนน่ะพ่อคือหูก็หูโต๊ะแขวมึงเหลืองกว่าซั่นน่ะ
มันมาหวนมาว่าจะมามัน
เออ บ้านนั้นก็ถือใจซื้อ เอ้าพ่อ พ่อคือหูว่าผมเกิดวันจันทร์สิบ่ฮู้จะได้เบิ่งเบิ่งแขวมึงเนี่ยเหลืองว่าซั่นอ้าวว่าซั่น
จะคือหุ่น
แรงมาก
ไปเมืองนอกได้โดนแท้
แรงมาก
อุ้ยเขาส่งเงินมากทุละเท่าใดเฮ้ยเขา
หกเจ็ดล้าน
ไปเมืองนอกไหม
เออเขาไปอันฮ่องกงน่ะ
โอ้
ตอนนี้ส่งมาจนบ่มีค่ารถมาน่ะ
สรุปคือ
อาจจะว่าเหลือค่ารถไปได้ตีอาจจะส่งเบิดปานนั้นตี
บ่ ส่ง ส่งมาจนบ่มีค่า
โอ้ย
สรุปคือพนักงานหลักประจำคือแม่ยายบูด
อืม
แม่ยายกิ๊ก
แม่บูดแม่บูด
แม่ยายหนุ่ย
อืม
สี่คน
เอิ้นแม่ใหญ่หลายเขา
อืม
เอา
บ่ได้เฒ่าปานนั้น
อืม
เอาบ่
เอิ้นแม่ใหญ่บูด
มันถ้ายายไล่คือกันยายไล่อยู่สั่น
อืมแล้วก็เท่าแล้วเนาะ
เอา เฒ่าแล้วเนาะ
เออ
พนักงานบริษัทบอกพื้นคน
ฉะนั้นแล้วพ่อใหญ่ฮอดดี้ก็สิเป็นไล่ต่อไปค่ะพี่น้องค่ะ
พ่อใหญ่จังได
เอา
พี่พี่
พี่จังไดยายบอกให้อาเอิ้นพ่อ
เสียใจเด้อเบิ่งตำแหน่งหน้าที่เขาเนี่ยปีนี้
มันแค่ในน้ำ
ผู้จัดการของผู้จัดการบอสไลพอดีมันธรรมดาเลย
โอ
ผู้ได้บอด้ไล
เจ้านี่บอสไล
โอ้จะซื้อมันจะผ่านแล้วนะ
บอลละไล่ไล่เพียไล่อยากวะ
จักอยากกินหยังบ่อยากกินหยังบุ
กินทุเรียน
โอ้ยกินหยังคงก็กินได้เบิดว่าแต่เจ้าพาไปกิน
บ่ข้อยไปบ่ได้ข้อยไปไสบ่ได้จักหน่อยข้อยก็เมื่อยแล้วเพราะข้อยไลฟ์สดได้สองทุ่ม
เนี่ย เอาคือบ่ปิดตามแผนเฮา
ตอนนี้หกหกโมงแลง
โอ้
แล้วมันถ้ากินก็กินตอนนี้
เออ
ตอนนี้คืออยากเลี้ยงขนาดได้เดี๋ยวนี้อยากเลี้ยง
บ่เป็นหยังมื้อนี้เรามี เรามีผู้ใด
แต่ว่ามัน
เรามีเหยื่อ
บ่ต้องเอาให้มัน
โอ้ยอีสัตว์มึง
รายใหม่
บ่
เอ้ยกินให้หมด
นั่น
มียาหรือบ่
เบอร์
มีบ่
เออ
มีบ่ยาอะไรไหม
ไปนอนนะมึงไปนอนได้แล้ว
เออ
มาท่านใดเพราะว่า
อืม
สีเรียงอยู่
อุ้ยว่าซั่นว่าอุ้ยว่าซั่นว่า
แต่ว่าเลี้ยงบ่ได้แล้วมันสิทุ่มหนึงแหละ
ต่อให้สิเป็นเบาหวานความดันหรือว่าลมออกหู
ติดต่อ
ว่าแต่สิเลี้ยงเกิดขึ้นนี่โรคแบบนั้นมันสิเลิหยุดกำเริบทันที
อืม อืม
คือจั่งแม่นุ่ยมื้อวานไดเอทว่าซั่น
ขนาดป่วยอยู่ก็ยังเศร้า
เอาพี่น้องครับพอกันคลิปหน้าครับ
อ้
แล้วขอบคุณ
สวัสดีครับ
าว
ครับ
ผม
อะไรเนาะ
คลิปปิดคลิปให้พร้อม
เป็นจั่งใดล่ะเฮาบัดทีนี้
อ้ายเจ้าถ่ายแต่พร้อมเลาพู้นแม่นติ
บ่แล้วเราก็ถ่ายว่าหั่น
เอ้า
วางตัวถือเข้ามาน่ะก็เราก็กดถ่ายว่าหั่นถ่ายสิเฮาสิเฮ็ดจั่งใดล่ะบัด
บอกกันเจ้าบัน
โอ๊ย
เขาเจ้าเซาแล้วเดะ เราสิมาถ่ายเหลียวเบิ่งหน้ากันงอแงกบ่ได้เดะโอ้บัดเขาเจ้าฮอดบ่บอกกับฮอดจักคนเบิ่ง
โอ๊ยคันสิเป็นจั่งซี้น่ะ
เรียกว่า
คลิปคลิปนี้ข่อยบ่เว้าเลยให้หมู่เจ้าเว้ากันข่อยก็ถือกล้องซื่อๆ
ครับ อันนี้ผมสิเป็นผู้จัดการของผู้จัดการแล้วนะครับ
ค่ะ
บอสไล
ยายไล
ครับ
สวัสดีครับ
โอ๊ยก็สิโพด
เนี่ย ท่านลงอยู่ว่าคลิปว่าหั่นไงก็สิเอาอีกแล้วไหมเขาสิไปกินข้าวบ่นี่เฮ็ดจั่งใด
เอ้าเป็นตาฝนตกแท้
โอ้ยแต่ว่ามันเอาแล้วไหมเนาะ
แม่อยู่กับละมั่งโอ๊ย
มืดตัวหกโมงกว่าแล้วเนาะ
โอ้ยน้องล่าง
อ้ายมันเกี่ยวกันอยู่บ่
อืมมันเอาเฮ้ยเอาเห็ดบ่นี่
เพชรอยู่บ้านออกหลาย
ปาเราไปหาเก็บบ่บ่บ่มีป่าเห็ดติแถวนี้
อยากกินเห็ดปวกไก่น้อยพี่น้อง
อื้อหลายหลายป๋อมแป๋มมื้อเธอบ่อยู่แหม
ๆบอกแต่อยากกินแกงเห็ดฟางเนาะ
เอ้า
อืม
เฮ็ดฟางแห้งเนาะ
อ้ายอ้ายอ้ายฮอดดีว่ากี้แซ่บ
จีแล้วมาตำกระแซ่บ
เห็ดเฟืองเด้เห็ดเฟืองแม่นบ่เอ
อืม เออเฮ็ดเฟืองเออเฮ็ด้ฟาง
ยสุดๆ เธอบ่เคยกินเดี๋ยว เธอสิรู้ว่ามันเป็นจั่งใด
เฮ็ดไข่ยังเสีย
เว้ยเห็ดไข่เคี่ยวออกเลย เจอเห็ดเฟืองเข้าไป กี่หอมว่าซั่นเนาะตำแจ่วบัดนี้สุดๆ
พญายวีรพงษ์เราอยู่ไสเนาะ
คำม่วง
มื้อใดเกาะมื้อใดเกาะ
บ่
วันที่แปดบ่
วันที่แปดเรามีมินิ
สิฮอดนี่บ่ แปดสิฮอดมีไส
วันที่10เรามีอันนั้นเด้อวันที่10เราอัน
ปฐมนิเทศ
พรหมนิเทศเด้อ
หึ มันมีมีนี่อีไส
บ่มินิบ่รู้ว่ามีผู้ใดแหน่
มีนี่อิหยัง
ผู้ใด
มื้อนั้นครูเอขี่มาบอกหลายอยู่
ไปถามเรา
เว้าหน้าเว้าหลังจักแม่นบ่แม่นเนาะสู
นี่แต่ว่ามีชื่อฮอตดี้
บ่เพิ่น คัด คัดเอาไปเป็นบุค รายบุคคล
ใช่ใช่ ลำเพลินโชว์ก็จะส่งฮอตดี้กับป๋อมแป๋มสองคน
คืออะไรอะ
วันที่แปดมินิคอนเสิร์ต
มินิคอนเสิร์ต
อยู่มข.
ลอง ให้อะ
มี
สารอันปูตาฟังว่าสิลงดำหน้าใหม่
โอ๊ย อยู่ มข.
โอเค
พูดตาพะนะว่าโอ้ย
วงมีแต่คนนี่ล่ะเพิ่นคัดไว้อยู่
เนี่ยข้อยรับงานไว้จั่งใดน้อบัดนี้
เจ้าเฮ็ดหยัง
ห้วยเหมาดำนาเขาเจ้าแหมอยู่อยู่นาแหม13ไร่พู้น
โอ๊ยจิเว้าคักเถาะแต่อั่น
10 13 ไร่พู้นเดะ
ข้าวเจ้าของหญ้าขึ้นก็บ่ไปรกออกอยู่
เจ้าว่ามันคลิปผ่านนาทีแล้วบ่นะ
อะห้วยถ่ายไปเรื่อยๆผม
เออ
ผมสิถ่ายไป
เดี๋ยว
ตัดไปตัดเอาสองคลิปแหมคือไอ้เข็มไอ้เข็มเลาก็ถ่ายไปเรื่อยจั่งซี้
เอา
เออ
เข็มไทยเครื่องชั่วโมงตัดเป็นสามขีด
ถ่ายไปเรื่อยไปตัดไปสามคลิปสี่คลิปแหมโอ้ยคิดฮอดแล้วคือว่าสิมาอยู่เดะอีกบ่กี่มื้อเนี่ยมื้ออื่นมื้อฮื้อก็มาพะนะ
มา
พวกหาเราบ่
แม่นแม่นโทษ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 แล้วผมเบิ่งคลิปแล้วมื้อเช้านี่เอาอีกคลิปหนึง
โอ้ย เลาสิมาอยู่เลาสิมาอยู่
โอ้ยเอ็ดสี่สิบเจ็ดนาทีผลเรา
เลาสิมาเคลียร์อั่นทีมนักดนตรีอยู่สิมาอยู่แม่งหั้นเฮ็ดหยังหั้น
เอาไหมพี่ เอาเราโทรหาพ่อเข็ม เอาอีกจักเครื่องกันน่ะ
มาหาเลา
เอา เอากันทันกัน เอาพี่เลสิทันบ่ นั่น
มาหาพี่เข็มบ่
บ่รับ
ให้เลารับกัน
เอาเอาเอา
เราบ่รับ
บ่แม่นเลาคาไปรบนำหมู่อยู่พู้นว่ะ
บ่รับ
เดี๋ยวเราก็โทษ
โอ้เลาบ่ธรรมดา
แล้วเจอกันคลิปต่อไปค่ะ
ครับ